เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนอันเนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เออ เฮ้ย <laughs> วะ เฮ้ยอันนี้มันแขนฝังหุ่นเปิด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 เร็วๆ let's go let's go มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยมีจุกมีจุกมีจุกโอเคก็มีน้องๆหนูๆหลายคนนะครับที่อยากจะให้พี่กลับมาเล่น Free Fire อะนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาเล่น Free Fire สมใจอยากเลยเฮ้ยนี่มันแบบอะไรวะเนี่ย map Free Fire เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าโอ้โหดูดิมีแต่ชุดแร่ๆทั้งนั้นเลยทุกคนนี่เฮ้ยมี ice wall ด้วยว่ะนี่เป็นไงมี ice wall ครับ นี่กันทางไว้เลยกูไม่ให้ออก <laughs> นี่ครับ มีปงมีปืนนะทุกคนมี ice wall ด้วยอ่ะเฮ้ยทุกคนดูดิชุดแบบชุดแร่ๆนะฮะทุกคนอันนี้คือแบบน่าจะใส่ฟรีเลยนะครับนี่สามารถใส่ได้เลยเอ้ยขั้นขั้นแรกเลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้แม่งเท่ เฮ้ยทุกคนแบบชุดแร่ๆนะฮะโอ้โหเอาเรื่องว่ะทุกคนโอ้โห skin ปง skin ปืนก็มีนะทุกคนนี่นะโอ้โหแม่ก็โอ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะอันนี้น่าจะต้องซื้อเอานะแต่ว่าผมจะเล่นฟรีแล้วกันนะก็ใน map นี้นะครับทุกคนก็เขาจะจับเวลาอยู่ที่สี่นาทีนะครับแต่ตอนนี้เหลือสองนาทีแล้วนะครับโอ้ดูดิทุกคนมี skin ice wall ด้วยอ่ะนี่ โหโคตรเยอะอุ้ย สี่พันเหรอสี่พันเพชรเอ้ยแล้วแล้วเราจะเอาเพชรมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงทุกคน อุ้ยแปดร้อยห้าสิบอุ้ย โหนี่โคตรเท่อะเอาเรื่อง โอ้แสดงว่าเราสามารถซื้อได้นะดิ แต่ว่าเราจะต้องเก็บเก็บเงินนะครับทุกคนนี่อันนี้เราก็อยู่ข้างบนน่าจะเป็นอ่าเครื่องบินนะ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวดูดิอุ้ย เฮ้ยมองเห็นด้านล่างเลยว่ะ เฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมทุกคนเฮ้ยส่องได้ว่ะแต่ยิงได้ไหมวะ ผมว่าจะซุ่มข้างบนแต่ว่าตกเฉยเฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนอันเนสสวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะซุ่มใครหรอเฮ้ยเฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนเฮ้ยมี sniper เฮ้ยทำอะไรกันอะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอกูแน่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไง เฮ้ยมันอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยไม่โดนว่ะทุกคน เออตุยไปน้อง เอ้าไม่ตุยว่ะ อ๋อยิงคือยิงข้างบนนี้มันจะไม่ตุยว่ะทุกคน เออหัวแตก motherfucker อะไรวะ เฮ้ย <laughs> ใจเอ๋ ทำอะไร โอ้ ผมเหมือนจะไม่เข้ารอบนะทุกคนในรอบนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ มาดี อ่ะ โอ้ยมันนัวกันมันนัวกันมันนัวกันมันโอ้โหโดนหลังเข้าโดนหลังเข้า เออตุยไปน้อง อ่ะ ไอ้ไอ้นี่มันแขนฝังหุ่นแขนฝังหุ่น โอ้ เอาไม่ลงเอาพี่ไม่ลงน้องเอ้ยอะไรอะไรมันมันเลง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 เดี๋ยวเอาตัวตัวล่างก่อน อืมอะไรมึงฝี Free Fire หรอ เลงไร เลงไรเลงไร ตุยไป จะด้วยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยส่ง ส่งยาวส่งยาว เฮ้ยมาดิแขนฝังหุ่นเหรอมึงอะ ใครวะ โอ้ โหโหโหมันใช้ลูกซอง เฮ้ยผมเจอผมเจอผม อะไรอะไรเนาะ อะไรเนาะยืนอื่นอุ้ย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 แขนฝังหุ่นมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอุ้ยลูกซองเหรอลูกซองเหรอมาดิมาดิ โอ้โหโหโหยิงแบบรัวๆได้เลยอ่ะอุ้ยแต่ว่าโอ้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  ไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึง อะ โอ้โหโหอันนี้มันตึงอันนี้มันตึง ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ได้ไหม เอ้าอะไรเนี่ยโอ้ย อ๋อมันสุ่มเหรอโอ้ ผมก็ไปกดกดกดแล้วอันอันที่หกมันน่าจะสุ่มเอานะเห็นไหมผมตุยเลยไหนมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเจอคนเจอคนข้างบน ผมเจอแล้วผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว มันอยู่นี่แน่นอนเลย เฮ้ยไอตัวที่มันแค้นผมนี่หว่า กูแค้น กูแค้นไอเชี่ยเน่งอะไรน้อง เฮ้ยถังนี้ยิงได้เปล่าเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยผมได้กี่คิวแล้ววะเนี่ย รู้สึกว่าเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ว่าข้างบนแม่งมี เอาตุย <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่ อะไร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 น้อง เอออุ้ยอุ้ยผมโดนผมโดนข้างบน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  เออเอากูตายโอ้ ชนะเอ้ยไข่หวาน เอ็กซ์ ทู เอ้ยผมได้ที่หนึ่งว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องจัดอ่ะเอ้ยตึงตึงเกินต้านเฮ้ยตอนนี้ผมมีอยู่ สองพัน เพชรนะทุกคน สองพัน เพชรมันสามารถซื้อไอวอลอะไรได้บ้างวะอีดูดิ สองพัน ได้ได้ได้โอ้โหซื้อได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวดู skin ปืนมันใช้เพชรซื้อได้เปล่า โอ้ไม่ได้อ่ะนี่เรียกชุดใหม่ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากได้แบบเท่ๆเอ้ยแต่สีทองซื้อได้นะแต่มันไม่เฟี้ยวอะครับทุกคนผมมันต้องแบบเออเท่ๆหน่อยปะ เดี๋ยวลงไปลุยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล็งตรงนี้นะ เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคน เฮ้ยโดนไหมวะ เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงอ่ะ เฮ้ยขึ้นลงข้างบนลงข้างบนเอาเอาลม เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอสายเล็งโอ้ยเอา ย่อยสลาย <laughs> ซุ่มเหรอ ซุ่มเหรอเฮ้ย airdrop airdrop อ่ะ airdrop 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 ผมจะไปเอา airdrop เปิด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 เร็วๆ let's go let's go เฮ้ยได้ปืนอะไร ปืนอะไรวะเฮ้ยได้ซองควางซองควาง <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ เอาไม่ใช่เหรอวะ อ่าซองควาง <laughs> ผมได้ซองควางทุกคน มาดิมาดิ let's go bro let's go bro เฮ้ยนี่นี่นี่ อะไรอะไร อะไรน้องซุ่มใครเฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันขึ้นอะไรวะเนี่ย อ้า อ้ามันใช่ใช่ไหน เรียบร้อย เก็บไปหนึ่งอู้ตรงนู้นเต็มเลยอะทุกคนดูดิหัวแดงก่ำเลย ผมวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยเฮ้ย มาดิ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  กูโอ้ยิงยิงโอ้เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดเก็บเก็บเก็บหมดครับอือสองขวงบ้าอะไรวะเนี่ย อะไรเนาะ <laughs> เล็งเลยเนาะเล็งเลยเนาะไอ้นี่นี่คนหนึ่งคนหนึ่ง สร้างบ้านเหรอน้องสาว อะ อุ้ย ว้าผมจะตุย อ้ากูตายอ่ะเฮ้ยเรียกว่าผมได้สิบแปดคิวแล้วน้องๆเฮ้ยสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายผมจะเก็บได้เปล่าอุ้ยตรงนี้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 เยอะเลยเยอะเลย อุ้ยเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่งตัวสุดท้ายอ้า เย้ แต่ผมแค่ชนะเหมือนเดิมอะครับน้องๆ number one จริงว่ะแม่งโหดว่ะเฮ้ยมันว่ะทุกคนเฮ้ยผมเอาชุดอะไรดีวะ ชุดแดงก็โหดเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ผมชอบนี่ว่ะ เออ หมัดไฟหมัดไฟ เฮ้ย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 ใครมันยิงใครมันยิงใครมันยิง เฮ้ยเฮ้ย ว้า ว้าย โหเยอะเกินเยอะเกิน เยอะจัดเยอะจัดตรงเนี้ย เก็บข้างล่างก่อน เฮ้ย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 วัยรุ่น เอฟ เอฟ เออวัยรุ่น เอฟ เอฟ เหรอน้องที่นี่มันถิ่นใครน้องดูไว้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างก็วิ่งข้างบนก็เน่งเลงเหลือเกินนะมึงอ่ะ ตรงนี้ขึ้นได้เปล่าเฮ้ยขึ้นได้ว่ะ เอา เก็บหมด เฮ้ยมันมัน easy ขนาดนี้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้า อุ้ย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  เฮ้ยมีจุกมีจุกมีจุก มีจุกเดี๋ยวมึงเจอกู อะไรอะไรจุกอะไรน้องอือกูซ้ำศพแม่งเลย เอาอะไรเนี่ย อือซ้ำศพคนเลือนเย้เรียบร้อย ไข่หวาน เอ็กซ์ ทู ก็ชนะอีกแล้วครับนอนๆ number one จริงว่ะ คนไรโหดขนาดนี้ปะเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน เลยอะทุกคน ซื้ออะไรได้บ้างวะ เฮ้ยนี่แม่งเท่ว่ะ อันนี้อ่ะ หกพัน กว่าทุกคน เฮ้ยแต่ผมเล่นเล่นตานี้ก็น่าจะได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งทุกคน เย้ชนะอีกแล้วโอ้ยเบื่อว่ะ ชนะโหดเกินเฮ้ยตอนนี้ผมมีอยู่ หกพัน เพชรทุกคนเฮ้ย หกพันหก ผมก็ซื้อนี่ได้แล้วดิจัดเลยดิ เย้ ติดตั้งแล้วครับไหนลองดูดิ เฮ้ย โคตรเท่ ไปเดี๋ยวไปลองหน่อยไปลองหน่อยไอ้วอลใหม่ <laughs> จ้าเอ๋เตง ขอนำไปก่อนหนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม หกแต้ม เจ็ดแต้ม แปดแต้ม เก้าแต้ม เฮ้ย โอ้โหโดนเสียบดากเฮ้ย เดี๋ยวจะตั้งบังเกอร์ก่อน อ่ะแล้วแม่งเปิดไม่ได้เลย เอ้า กูตายได้ เวลาเปิดได้เลยโอ้ airdrop เอาเอาเอาเพื่ออะไรเพื่ออะไรมึงอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เสื้อขาว ได้เล่นได้เล่นไอ้เสื้อขาว อันนี้แหละ กวนตีนกวนตีนกวนตีน โอ้ยหยิบไปโดนเลยอ่ะ อ้าวชนะ โอ้โหชนะอีกแล้วโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะทุกคนโอ้โหยาวนานมากแล้วก็เล่นมันมากนะครับสำหรับ map นี้นะเดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะครับว่า map อะไร นี่นะครับสำหรับคนที่ตามหานะครับว่าเอ้ย map แม่งชื่ออะไรวะนี่นะครับทุกคนมันชื่อนี้เลยนะ Garena Free Fire Max เอ้ย <laughs> นี่นะทุกคนเออแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำ map อะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time goodbye.